สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาวสบายดียามมื้อแลงนะพี่น้องมื้อนี้เฮากะเมนูซุปอีกแล้วบ่พ้นซุปบ่พ้นแจ่ว <laughs> เฮาสิซุปอันผักติ้วใส่ปลาทูพี่น้องแต่ว่าอันสาวเพียวเคยเฮ็ดคลิปตัวนึงลงไปแล้วแต่ว่าตัวนั้นเป็นดอกมันเนาะพี่น้องเทื่อนั้นกินดอกเทื่อนี้กินยอดมัน <laughs> นั่นแหละอันเฮาจะเป็นเมนูภาคที่สองก็ได้ก็ก็แล้วแต่ตัวนั้นเป็นดอกตัวนี้เป็นยอดเด้อพี่น้องเด้อก็ใส่ปลาทูเฮานี่แหละสองตัวนี่เอออันนี้จังว่าเอิ้นถึกปลาทูนะ <laughs> สองตัวอย่าหน้างอคอหักเป็นปลาทูนะโอเอโอเออะไรมามุกไหนเนาะยายอันนี้เอาอันปลาทูออกก่อนอันนี้จังเอิ้นถึกว่าปลาทูแล้วเราก็จะเอาอันอันดับแรกอะเอาผักติ้วไปลวกน้ำแล้วค่อยเอาปลาทูไปปิ้งมาซุปเนาะตัวที่มันมีอันขั้วหรือว่าใบแก่เราก็เด็ดออกหน่อยเอาไปล้างน้ำแล้วก็มาลวก พี่น้อง เราล้างมาแล้วเราเอาลงไปลวกเลยเนาะ ลวกบ่โดนเด้อ นาทีสองนาทีได้เลย เทื่อที่แล้วกินดอก เทื่อที่สองกินยอด <laughs> ดอกติ้วเพิ่นก็บานเบิดแล้วพี่น้องยามนี้ก็ได้ มันใกล้สิเป็นหมากกันละบางม่องก็ยังมีเนาะบาง ม่องก็ยัง ตูมอยู่บางน้องก็บานเบิดละเป็นหมากเบิดละบางม่องก็ได้ แต่ก็พอได้กินอยู่ มื้อนี้กินอาหารทะเลเด้อพี่น้อง <laughs> กินปลาทู แล้วก็ว่าสาวเพียวกินอาหารทะเล เพิ่มไอโอดีนเนาะ อ้าวจักบึดเดี๋ยวเราตักออกเลย พี่น้องได้ล่ะเราบ่ได้ลวกโดนเนาะพี่น้องผักติ้ว นาทีสองนาทีพอ อ่าเราก็ตักขึ้น ก็ เราก็สิมาปิ้งปลาทูต่อเลย แกงใส่เขียดน้อยก็แซ่บเด้อพี่น้อง ต้มใส่อึ่งเนาะ <laughs> ยามอึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมกินต้มอึ่ง <laughs> ยังบ่ทันฮอด ฝนตกส่ำนี้บ่ค่อยเห็นเพิ่นขายเด้อพี่น้องตลาด แต่ว่ามันยามบ่แม่นยามมันเนาะพี่น้องก็จะแพง เพราะว่ามีอยู่ก็บ่มีหลาย ฝนตกน้อยเดียวนึงเพิ่นก็ได้อยู่ ได้มาขายพู้นเดะ เขาจับมาแต่ทุ่งภูเด้อพี่น้อง เอ้า ปรุงหม้อ ปิ้งปลาทูเราบัดนี้ พี่น้อง ปิ้งปลาทูเรา มื้อนี้กินอาหารทะเล เพิ่ม เพิ่มอิหยังก็เพิ่นว่า แก้คอพอกนะ ไอโอดีนเนาะ แก้คอพอก แต่ก็อาหารนำเข้าแต่ก็พอได้กินอยู่ อาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็มาเทื่อสองเทื่อนะพี่น้อง สองสหายพี่น้อง มานอนท่ากินข้าวละน้องเอ้ย ปลาทูทีเราก็ได้ละ เอาเราก็พักไว้ก่อน เอ้ยเยอะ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 เออเออเออฮ้อน พี่น้อง คั่วมะเขือกระเทียม <laughs> ชบง่าย ฟังเบิ่งซุปคือว่าง่ายๆ คั่วหลายแนวเลย บ่ง่ายเด้อพี่น้อง อย่าว่าบ่ง่ายนะ บ่มีหยังง่ายเด้อในโลกนี้ <laughs> ไล่ไปทั่วทีปแล้วบัด ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะ อย่าแม้แต่คิด <laughs> เพื่อสิกินซุป อันผักติ้วใส่ปลาทูซื่อก็ได้ หลายขั้นหลายตอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเฮาคือกัน มีหยังง่ายจักอย่าง อย่าคิดว่ามันสิง่าย <laughs> มันเกี่ยวกันอยู่บ่วะ เอาคั่วเผ็ดแล้วก็สิใส่งานำเด้อพี่น้องนี่ ขาดบ่ได้งาของเรามันจั่งหอมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เพิ่มความหอมความมันแซ่บอีกร้อยเท่า เฮ้อๆ อ่ะคั่วมะเขือกระเทียมเราก่อน ค่อยคั่วงาทีหลัง แล้วก็เป็นอันไปตำเลยบัดนี้ พี่น้องมา เผ็ดเราได้ที่ละ เอาออกเลย นี่ คั่วงาต่อเลยบัดนี้ อืม เอาลงไปกับปร <laughs> เพิ่นแตกสักพักแล้วเอาออกเลยเด้อ ต้องคั่วโดนมันไหม้ไวเลยพี่น้องงา นั่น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 เห็นบ่ <laughs> อ่า ได้แล้วพี่น้อง คั่วบ่โดนนะงานะ นี่ โบ๊ะเนี่ยเขาจะตำรวมกันเลย เพราะจังใดก็อยู่ในโคกเดียวกันเนาะ ตำรวม <laughs> เอามา เตรียมตัว พี่น้อง เตรียมตัว ตำเข้ามานี่ งามะเขือกระเทียม ลงไปเลย ใส่แป้งนัวของเฮา แฮ่ๆ อีนายขี้ลืม <laughs> ใครลืม <laughs> อ่า ลืมผักหอม เอา ลงไปจักหน่อย ซอยใส่ทีหลังอีกเนาะ พี่น้องตำมะเขืองาเฮามุ่นแล้วเฮาก็ แกะปลาทูไว้ใส่ ไข่อยู่ดอกกลางคนบ่หลาย ซ้อมง่ายอยู่ปลาทู พี่น้องแกะปลาทูแล้ว ใส่ลงไปเลยเนาะ ขออนุญาตใส่เด้อ <laughs> อีนาย <laughs> ป่วงเด้อ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ปลาทู เนาะ มีมารยาทเด้อฉันเบิ่งท่านั่งกับหูเดี๋ยวบ่เห็นบ่ได้ มันนั่งไปนั่งมาเมื่อย ท่าเก่า ขัดสมาธิใส่เลย อันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือบุกแม่นความจริงเลย <laughs> สร้างภาพ <laughs> แปลว่านั่งให้มันเข้ากับสิ้นเจ้าของใส่แน่อย่าให้มันเสียสิ้นไหลนะ <laughs> ก็เลยโอ๊ยอดสานั่งสร้างภาพได้จักหน่อย ที่ว่าที่เห็นนี่บ่แม่นความจริงเลยนะ บัดสุดท้ายนั่งขัดสมาธิใส่แล้วบัดนี้ว่าอีนายนี่สร้างภาพ แหละอันใส่สิ้นก็ให้เกียรติสิ้นเพิ่นแน่นะ <laughs> แต่ชูนั่งพลึกพโลหลาย ใส่สิ้นก็นั่งพับเพียบเรียบร้อยเนี่ยจัก น้อย <laughs> จักสิบนาที ที่เหลือนั้น นั่งท่าเก้าที่พี่น้องเคยเห็นแหละพี่น้องอาจจะบ่คุ้นเนาะสาวเพียวนั่งนะ โอ้ยสาวเพียวมาเรียบร้อย ทำท่าพี่น้อง <laughs> ทำท่าคือซื่อๆจริงสาวเพียว บ่บ่ค่อยได้อันนั่งแบบนี้เนาะ พี่น้องที่พี่น้องเห็นนะเนาะ เอาใส่อันผักติ้วลงไปตำเลยบัดนี้เฮาก็ได้ ปั้นน้ำเพิ่นออกนะ มุ่นแน่บ่มุ่นแน่ก็เอาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตามธรรมชาติเลยล่ะ มันจะออกอ่า บางคนเพิ่นบ่เคยกินเพิ่นสงสัยรสชาติแบบใดก็คือ มันผักติ้วเพิ่นจะมีรสชาติส้มเนาะพี่น้องเนาะ เราเอามาลวกแล้วก็มาตำใส่ปลาใส่งาใส่ข้าวคั่ว เพิ่นจะเพิ่มความหยังก็เพิ่มรสชาติขึ้นไปอีกจะมีความส้มความมันความเค็มมันก็จะเข้ากันอย่างลงโตนะ มันส้มบ่มันก็บ่ได้ส้มแบบปี๊ดปานนั้นพี่น้องเนาะ อ่าผักผักติ้วเพิ่นก็จะมีความเปรี้ยวอยู่แต่ว่าบ่เปรี้ยวแรงปานใดก็เปรี้ยวแบบแซ่บเปรี้ยวกลมกล่อมหั้นนะเขาเอิ้น เราก็เอามาต้มส้มมาแกงส้ม แกงใส่ปลาแกงใส่ เขียดใส่กบใส่เขียดพี่น้องได้หลากหลายเมนู นี่เราจะเอามาซุปบัดนี้ก็ได้ เอาเราก็ ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกอันสุดท้ายก็จบ ปรุงสองอย่างนี่เด้อพี่น้อง <laughs> ง่ายซะเหลือเกินเนาะ เมนูกินง่ายแต่ยากเฮา ปรุงง่ายๆ แต่ว่าความแซ่บนี่ สุดยอด อ้าว ซีมบัดนี้พี่น้อง ขออนุญาตเด้อซีมนะ <laughs> แซ่บเลยพี่น้อง อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว เผ็ด ส้ม นัว หอมมะงา เอาตักบัดนี้ <laughs> มือเดียนคือดำ <laughs> นี่แล้วแหละพี่น้อง ซุปอัน ยอดผักติ้วใส่ปลาทูนะพี่น้องเนาะ ใครเคยกินคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องใครบ่เคยก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็รสชาติตามที่สาวเพียวบอกไปแล้วพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันใครมักเมนูนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้สาวเพียวเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สบายดียามมื้อแลง